สอนเลข ดอท คอม ครับครูพี่แอปนะครับ ก็เป็นแนวข้อสอบเตรียมอุดมนะครับโจทย์มีอยู่ว่า รูทภายใต้รากของเจ็ดนะครับลบ รูทสี่สิบแปด นะครับแล้วก็มีรูทคุมนะครับ บวกด้วย รูทเจ็ดนะครับบวกรูท สี่สิบแปดครับรูท จะถามว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับอันนี้ข้อนี้นะครับอาจจะมองมองดูแล้ว ถ้าลองทำดูนะจะเห็นว่ามัน ก็ยากพอสมควรครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า รู้แนววิธีการทำนะครับมันก็จะดูง่ายขึ้น นะครับจริงๆรากนี่มันไม่มีอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราจับยกกำลังสองปุ๊บนะครับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับเราจะเห็นว่ามันจะได้ออกมาในลักษณะสามพจน์นะครับสามพจน์ซึ่งมีพจน์หน้าพจน์ท้ายพจน์กลางนะครับ พจน์หน้ากับพจน์หลังเนี่ยมันจะถูกยกกำลังสองแล้วก็หายไปนะครับหายไปกลายเป็นอ่าพวกเจ็ดลบเจ็ดบวกนะครับ แต่ว่าสำหรับพจน์กลางนะครับก็จะเหลือรูทใหญ่ๆ อยู่นะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะสามารถ ทำลายไอ้ตัวรากเนี่ยออกไปได้เรื่อยๆถอดออกไปได้เรื่อยๆนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็จะได้ค่า อะไรมาสักค่าหนึ่ง นะครับวันนี้ลองลองทำดูนะครับถ้าเกิดว่าใครทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับเพราะคำตอบก็จะเป็น เลขตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็ยกกำลังสองนะครับยกกำลังสองแต่ว่าต้อง สมมุติค่าของอ่า ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับติดค่าไว้แล้วค่อยมองไปเรื่อยๆนะครับ ต่อนะครับ ลบ รูทสี่สิบแปดนะครับเริ่มโซนะครับ บวกด้วยรูทเจ็ดบวก รูทสี่สิบแปด นะครับเท่ากับ ค่าอะไรไม่รู้ค่า x ก็กันนะครับ ซึ่งถ้าหาค่า x ได้ก็ค่า x นี่แหละนะครับที่เป็นคำตอบการทำทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ รูทเจ็ดลบรูทสี่สิบแปดนะครับ รูทคุม บวกด้วยรูทเจ็ดบวกรูท สี่สิบแปดรูทคุมนะครับทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองนะครับยกกำลังสองทั้งสองข้างแล้วนะครับเราจะเห็นว่า ข้างซ้ายนะครับอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ กำลังสองสมบูรณ์ก็ แยกออกมาได้เลยนะครับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรทั่วไป ครับหน้ากำลังสองนะครับรูท เจ็ดลบรูทสี่สิบแปด บวก สองนะครับ แล้วก็มีรูทนะครับ เจ็ดลบอ่ารูทสี่สิบแปด ครับแล้วก็คูณกับ รูทเจ็ด บวกรูทสี่สิบแปด บวก หลังกำลังสอง ก็คือ ตัวนี้นะครับตัวของบวก รูทเจ็ด บวกรูทสี่สิบแปดนะครับเขียนเท่าไหร่ก็ รู้สึกเหมือนจะไม่พอนะครับ เท่ากับ x กำลังสองอันนี้กำลังสองนะครับ เขียนเบียดเบียดกันหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ตัว กำลังสองนี่นะครับ มันจะตัดค่ารากไป มันทำลายค่ารากออกไปนะครับ มันก็จะเหลือข้างในอย่างนี้ ลบรูทสี่สิบแปดครับ บวกด้วยเราจะเห็นว่าสมบัติรูทนะครับรูทถ้ารูทมันติดกันอยู่อย่างนี้นะครับเราสามารถนะครับเอาข้างในคูณกันได้นะครับเปลี่ยนเป็นเหมือนกับรูทตัวเดียวนะครับ อ่าเหมือนกับมีรูทของ รูทของ A คูณรูทของ B นะครับมันเท่ากับรูทของ A คูณ B นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เปิดวงเล็บได้เลยนะครับมันบวกค่อนข้างจะบวกหมดนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ของ รูท อ่า เจ็ด ลบรูทสี่สิบแปดนะครับนี่คือภายใต้รูทนะครับเราจะรวม ตัวภายใต้รูทนี้นะครับเป็นรูทรากเดียวกันนะครับเป็นรูทรากเดียวกัน รูทสี่สิบแปดนะครับส่วนนี้ก็ ตัดรากออกไปแล้วก็เจ็ดบวกรูทสี่สิบแปด เท่ากับ x กำลังสอง มันจะเห็นว่าสองตัวนี้เป็นตัว ตรงกันข้ามกันนะครับเป็น inverse กัน ตัวนี้ก็เจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ บวกด้วยส่วนตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันอยู่ในลักษณะของผลต่างกำลังสองนะครับ หน้าผลต่างกำลังสองยังไงนะครับหน้าลบหลัง คูณอยู่กับนะครับหน้าบวกหลัง นะครับเป็นรูปของผลต่างกำลังสองนะครับคูณอย่างนี้มันก็จะได้อ่าหน้าลบหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับให้เขียนออกมาตามแบบ หน้าก็คือเจ็ดนะครับหลังก็คือ รูทสี่สิบแปด ครับกำลังสอง ภายใต้รากนะครับ นี่ครบแล้วนะครับ x กำลังสองอย่างเดียว มันจะเห็นว่ารูทสี่สิบแปดเนี่ย มันก็จะเอาออกไปได้นะครับ ส่วนเจ็ดกำลังสองมันก็คือสี่สิบเก้านะครับ สี่บวกสองรูทสี่สิบเก้าแล้วลบเลยนะครับสิบเก้าลบสี่สิบแปดเหลือรูทหนึ่งนะครับ รูทหนึ่ง อันนี้เขียนอุตส่าห์เขียนมาแล้วเขียนต่อนะครับ สอง สิบหกเท่ากับ x กำลังสองซึ่งถ้าถามว่า x เดียวก็คือรูททั้งสองข้างเท่ากับสี่สี่สิบหกนะครับ คำตอบนะครับก็คือ สี่ ครับ โอเคนะครับ